ช่วงดูดีมีชัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงดูดีมีชัยวันนี้นะครับ Chai MakeUp จะมาแนะนำ สิ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมดูดีตามชื่อช่วงของรายการเลยครับวันนี้เทคนิคหลายๆข้อนั้นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยนะครับคุณผู้ชมอยากดูดีใช่ไหมครับเรามาทำสิ่งดีๆในชีวิตประจำวันของเรานี่เองฮะก็คือเริ่มต้นจากการเดินเลยฮะคุณผู้ชมจะต้องเดินให้ตัวตรงนะครับอยากทราบไหมครับว่ามีเทคนิคยังไงในการทำให้เดินตัวตรงได้คุณผู้ชมจำ feeling ตอนที่มีเป้สะพายหลังตัวเองอยู่ไหมฮะมันจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหลังแอ่นเล็กๆนะครับ จำ feeling นั้นไว้เลยฮะเวลาเดินที่ไม่มีเป้นะครับคุณผู้ชมอาจจะแอ่นหลังนิดๆแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่จะแอ่นแอ่นหลังจนเกินไปนะครับยังจำคำที่เขาบอกว่าอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงคอตั้งหลังตรงนำมาใช้กับเทคนิคนี้ในการเดินได้ อย่างแบบสง่าผ่าเผยได้เลยฮะ นอกจากเดินแล้วนะครับก็ยังมีการนั่งฮะคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมนั่งนะครับจำไว้เลยครับอย่านั่งเต็มเก้าอี้นะฮะพยายามนั่งสักประมาณครึ่งเก้าอี้ก็พอนะครับครึ่งเก้าอี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากพิงหลังลงไปนะครับอยากจะสบายขึ้นมาเนี่ยพยายามที่จะดันก้นเข้าไปให้แบบว่าชิดกับพนักพิงนะฮะเวลาเราจะพิงแล้วก็ยืดตัวสักเล็กน้อยฮะอาจจะยกนิ้วขึ้นมาแล้วก็แตะไปที่ไหล่ของตัวเองนะครับให้ไหล่ผายเล็กน้อยนะครับเวลานั่งก็ยืดยืดตัวสักเล็กน้อยก็จะทำให้เราเนี่ยมีการนั่งอย่าง มีบุคลิกภาพที่ดีด้วยนะครับ อีกเรื่องที่สำคัญนะครับที่คุณผู้ชมเวลาคุยกับใครนะฮะเรื่องของ eye contact เนี่ยสำคัญมากๆเลยฮะ เคยคุยกับใครแล้วก็ใส่แว่นตาดำไหมฮะเราไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับก็เหมือนกันครับเวลาที่เราคุยกับใครแล้วเขาเราไม่มองตาเขานะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรเรียกว่า เราจะต้องมีสายตาที่เป็นมิตรกับเขานะครับมีสายตาที่แบบว่าเออถ้าเกิดเราคุยกับผู้ใหญ่ก็อาจจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนสักเล็กน้อยนะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับ สำหรับข้อต่อไปนะครับเป็นการเรื่องของการใส่ใจคนอื่นนะครับเวลาที่คุณผู้ชมอยู่กับคนรอบข้างเลยนะครับหรือว่าอยู่ในสังคมต่างๆนะครับสิ่งต่างๆสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สำคัญมากๆนะครับก็คือการใส่ใจคนรอบข้างนะครับอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องทรงผมเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ทักทายเขาบ้างนะครับทักทายเขานี่สิ่งแต่ต้องเป็นสิ่งที่ดีนะอย่างเช่นแบบว่าเขามีรูปร่างที่อวบก็ก็อย่าไปทักเขาก็อาจจะไปทักในเรื่องของอุ๊ยวันนี้แต่งตัวน่ารักนะอุ๊ยตัดผมใหม่เหรออย่างเงี้ยฮะเราก็ทักทายเขาก็เป็นเรื่องที่ดีก็ ไม่เสียหายหรอกนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องเป็นตัวของตัวเองครับ คือเคยไหมฮะที่คุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำให้คนอื่นเนี่ยหันมาชอบเรามันรู้สึกอึดอัดไหมฮะ คือบางทีเนี่ยเราทำแล้วนอกจากที่เราอึดอัดตัวเองแล้วเนี่ยยังทำให้คนอื่นอึดอัดตามไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดพยายามเป็นตัวของตัวเองนะครับ be yourself ให้มากที่สุดบางทีเนี่ยเขาจะชอบเราก็ต้องชอบที่เราเป็นตัวของตัวเองนะฮะ นะครับข้อสุดท้ายอย่าลืมเลยนะครับจะต้องมีการใส่ใจในเรื่องของการแต่งตัวครับเพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยมันจะบ่งบอกไปถึงเรื่องของคุณที่จะเคารพตัวเองหรือเปล่านะครับให้เกียรติกับตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะการที่คุณเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองมันก็จะทำให้คนคนอื่นเนี่ยเคารพคุณไปด้วยนะครับให้เกียรติคุณด้วยนะครับเรื่องของการแต่งตัวนี้ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องแบบโอ้โหต้องแบรนด์เนมทั้งตัวใช่ไหมฮะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นฮะเพียงแต่เน้นความสะอาดสักนิดนึงนะครับเน้นกาลเทศะสักนิดนึง เวลาไปไหนในงานอะไรเนี่ยคุณก็ต้องดูสักนิดนึงนะว่าเหมาะไหมที่คุณแต่งตัวอย่างนั้นนะครับเพียงแค่นี้เองครับก็จะทำให้คุณเนี่ยดูดีมีชัยตามชื่อช่วงของรายการแล้วนะครับวันนี้ Chai MakeUp ต้องจากลาไปก่อนนะครับพบกันสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ